มันก็จะติดภาระนู่นนี่นั่นพวกนี้ไม่ผ่าน พวกนี้ไม่ผ่าน ถอดใจตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเซ็นสัญญาเลย
สวัสดีค่ะกิ๊ก Product Genius นะคะสำหรับคลิปนี้อยู่กับกิ๊กนะคะ แล้วก็รถนิสสันคิกรุ่น E ค่ะ ก่อนหน้านี้กิ๊กทำคลิปรุ่น E ไปแล้ว 2 คลิปด้วยกันจะเป็นสีดำนะคะ แต่อยากจะบอกกับลูกค้าทุกคนเลยนะคะว่าสามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกับนิสสันคลิกรุ่น E ในสีอื่นๆได้นะ เพราะว่ารถนิสสันคิกเนี่ยมีหลายสีมากเลยค่ะ อย่างคันนี้ก็จะเป็นสีเทา ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ และลูกค้าของกิ๊กในวันนี้มาใช้แคมเปญโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 19,900 บาทค่ะ ปกติแล้วกิ๊กก็จะมีการตกแต่งแถมนะคะ ในรุ่น E เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในหน้าจอ หรือว่าจะเป็นไฟตัดหมอกเบาะหนังต่างๆ แต่สำหรับไฮไลท์ของคลิปนี้เลย กิ๊กจะพามาชมเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ว่าลูกค้าเคสนี้เขาประสบปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราสามารถที่จะแก้ไขให้ลูกค้าได้ยังไงนะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยพื้นฐานเขามาจากรถอีโคคาร์นะคะ คือเขาต้องการขยายรถให้มีความใหญ่ความคุ้มค่าได้ระบบ e-power และผ่อนเนี่ยราคาเนี่ยใกล้เคียงกับรถคันเดิมของเขาคือผ่อนไม่สูงนะคะ ผ่อนไม่แรง เดี๋ยววันนี้กิ๊กพาไปชมกับลูกค้า เดี๋ยวจะพาให้เขามารีวิวเลยว่าเขาเนี่ยประสบปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็รถที่เขาได้รับไปคันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของรถ สวยๆคันนี้แล้วนะคะ คือคุณซันนั่นเอง เดี๋ยวจะให้คุณซันเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้ ประสบการณ์ออกรถคันใหม่ค่ะ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เข้ามา ทำสัญญา ทีนี้มันก็จะติดภาระนู่นนี่นั่นพวกนี้ไม่ผ่าน ก็ ถอดใจตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเซ็นสัญญาเลย ดีได้น้องนี่แหละ เข้ามาช่วยพูดพี่เดี๋ยวหนูช่วยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ช่วยทำสัญญาไฟแนนซ์แรกก็ไม่ผ่านจริงๆเราก็จะถอดใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ก็ได้น้องอีกแหละ คือมาช่วยพูดพี่ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวหนูช่วยอะไรเงี้ย ช่วยทำช่วยพูดช่วยเตรียมเอกสารให้ขาดเหลืออะไรก็จนผ่านจนได้ครับจนได้รถจนได้บริการก็ดีใช้ได้เลยตามงานให้คอยตามเอกสารให้ตามเรื่องให้
ค่ะ แล้วก็ กล่าวคำยินดีกับพี่ซันนะคะสำหรับรถใหม่คันนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ชมคลิปนี้อยู่และสนใจนิสสันคลิก E แบบพี่ซันนะคะติดต่อหากิ๊กได้เลยแล้วก็ชอบกดไลค์กดแชร์คลิปฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะรับปรึกษาเรื่องของการจัดไฟแนนซ์จะเป็นคำแนะนำที่ดีให้กับลูกค้าเลยแล้วก็ฝากโปรไว้คันนี้ 19,900 นะคะอย่าลืมทักมาหากิ๊กซื้อรถกับกิ๊กเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ซันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ